มาเล่นซ่อนแอบกันไหม 1 2วันนี้อากาศดีว่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ไอ้โด วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มึงยังมีอารมณ์มาเล่นโทรศัพท์อีกเหรอวะ
มึงจะชวนกูทำอะไรแผลงๆอีก
มาเล่นซ่อนแอบกันไหม กูไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่ะ เมื่อกี้กูเพิ่งดูช่อง My m e d Net มาเขาซ่อนแอบกันทั้งอำเภอเลยนะเว้ย
โธ่เดี๋ยวพี่ชาร์ปก็ว่าอีกอ่ะ
จะว่าอะไรวะ แค่เล่นแค่นี้เอง ไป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 เล่นกันเถอะ หนู
อะไรเนี่ยอะไรอยู่เนี่ย
มาเป่ายิงฉุบกัน ใครแพ้เป็นคนหา ใครชนะเป็นคนได้ไปซ่อน
ก็ได้มา
มา เอายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ <laughs> มึงแพ้ <laughs> มึงเป็นคนหา นับ1 ถึง 30
เฮ้ย
เราหาเลย เอานะ
1 2 3 4 5 6
เสียงดังอะไรนะ
13
นับอะไรกัน
อ่ะพี่ชาร์ปพวกผมเล่นซ่อนแอบกันอยู่
อ๋อ ก็อย่าไปซ่อนที่อะไรไกลๆล่ะไกลหูไกลตาคน
ครับ
และอย่าไปซ่อนอะไรที่มันอันตรายล่ะเข้าใจไหม
ครับผม เข้าใจครับ
โอเค อืม
12
ซ่อนตรงนี้แหละ
29 30ไม่อยู่ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่มี ในรถ ไม่มีตรงนี้ไม่มี อยู่ไหนวะในรถก็ไม่มี หายไปไหนเนี่ยอ๋อดูดิ เรียบร้อย อยู่นี่นี่เอง อุ้ย ไอ้อาร์ต เจอแล้ว
เฮ้ยหาเจอได้ไงอ่ะ โหยเจอจนได้เจอได้ไงอ่ะเนี่ย
เฮ้ยไอ้อาร์ต ทำไมมึงทำแบบนี้เนี่ย
อะไรวะ
มึงจับคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ไง มึงเห็นไหมมันเปิดอยู่อ่ะ แล้วดูดิน้ำหยดติ๋งๆเนี่ย ถ้าไฟมันรั่วขึ้นมามึงโดนมันดูดตายนะเว้ย
แล้วมันโดนดูดหรือยังวะ เออไปไปไปเล่นต่อดีกว่า
อะไรวะบอกอะไรไม่เคยฟังเลยโอ้ เอาอาร์ตตามึงเป็นแล้วกูจะไปซ่อนแล้ว นับ1 ถึง 30นะมึงอย่าโกงนะ
โอเค นับยัง
เอาเลย
1 2 3
ซ่อนในบ้านมันเล็กซ่อนข้างนอกดีกว่า
4 5 6
หายตายก็หาไม่เจอหรอก
29 30ไปแล้วนะ เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดอย่างนั้นวะ ได้ เล่นโกงกันใช่ไหม ซ้าย ขวา ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาวะ มันไปแอบตรงไหนของมันวะ กินอะไรไม่ไหม้วะ เฮ้ยไอโด โดนไฟดูดนี่หว่า เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยโทรหาพี่ชาร์ปดีกว่า ฮัลโหลพี่ชาร์ป
ว่าไง
ไอโดโดนไฟดูด
ฮะอยู่ตรงไหนอะ
หน้าปากซอยหน้าบ้านนะพี่สามแยกเลี้ยวขวาพี่
เออเดี๋ยวไป
โอเคโอเคพี่ ไอโด เป็นไรไหมทำไงดีวะเนี่ย โอ้พี่ชาร์ปก็มาช้าจังเลย นี่เหลือนี้มีอะไรเขียนไหมเนี่ยเฮ้ยทำไงดีวะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย นี่ไง ไม้ กับเหล็ก ไม้กับเหล็ก เอ๊ครูสอนว่าไงวะ ตัวอะไรนำไฟฟ้า ถ้าช่วยคนไฟดูดคิดออกแล้ว เหล็กไง ไอ้โง่ <laughs> เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองดู
เฮ้ยอาร์ตโดเดี๋ยวดีไว้ เฮ้ยทำไมเอาเหล็กไปช่วยอย่างนั้นน่ะ รอพี่ก่อนนะ อาร์ตโดเป็นไงบ้างโด ค่อยๆลุก เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
อาร์ต เฮ้ยอาร์ต
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตาถนนเลยอ่ะเฮ้ย
อาร์ตทำใจดีไว้
เฮ้ย
อาร์ต
เฮ้ยทำไงอะพี่
พาไปโรงพยาบาลก่อน
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปโรงพยาบาลไป
ค่อยๆลุกนะค่อยๆลุก เฮ้ย ตาหลุดเลย